เช้านี้แม่อยู่โรงพยาบาล
ที่
นี่คือข้าวไข่เจียวของแจ้
ใช่ข้าวไข่เจียว
ข้าวเหนียวปิ้งอันนี้ของพี่นี่
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วนี่เย็นตาโฟของโบ
มาแล้วหมออ่านวินิจฉัยว่าเป็นอะไรอ่ะอกหักปะ
มึงไม่ต้องไปเกลียดมันหรอกมึงก็เป็นค่ะ
ไม่
ตอนเด็กๆกันบอกว่าอะไรมึงกินพริกกินพริกกับลดความอ้วนกูนั่งกินพริกกับแอปเปิ้ลเอง
อ่ะพริกลดความอ้วนจริงไหม
กาวติดมือไม่บิวบอกว่าอย่าร้องมึงอย่าร้องเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวใครได้ยิน
มาทั้งบ้าน
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรายการเช้านี้ แม่ ทำอะไร ที่ไม่มีใครอยู่ แล้วไปไหนกัน เช้านี้ที่เงียบเหงา เช้านี้ที่ไม่มีคนอยู่ และเช้าจริงๆเจ็ดโมงครึ่ง และคุณอาม่าไปไหน
กล้วยหอมอาม่าไปไหน ฮะเห็นอาม่าไหม มาไม่หิวข้าว
เราจะไปตามหาแม่และโบกันในห้า
สี่ สาม สอง
ไปกันครับ ถึงแล้วจ้าถนนเส้นนี้ก็คือ โรงพยาบาลนั่นเองครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาแม่กัน ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดนะทุกคนหน้า โรงพยาบาลเลยเราจะมาซื้อข้าวเช้าให้แม่แล้วก็โบกินนะเพราะว่า
เดี๋ยวโบถ่ายเช้านี้เสร็จอันนี้ก็แบบว่าเฉพาะกิจมากๆโบถ่ายเช้านี้เสร็จจริงๆนัดกันถ่ายที่บ้าน
โบถ่ายเช้านี้เสร็จ พูดกี่รอบวะ โบถ่ายเช้านี้เสร็จโบก็จะไปโรงพยาบาลต่อที่ที่นางไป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 ดูเรื่องมดลูกอ่ะทุกคนก็คือน้องน้องโบก็ต้องไปโรงพยาบาลต่อ
มีสตินะคะเพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
ติดขัดนิดหน่อยตอนเช้านี่ตลาด ข้างหน้าโรงพยาบาลก็จะมีของกินเยอะมากเดี๋ยวเราไปซื้อของกินให้แม่แล้วก็น้องกัน
ไปครับไปครับหาข้าวเช้าครับ
ฮัลโหล พร้อมยัง กินข้าวเช้าที่โรงพยาบาลเย้
เย้เช้านี้
ที่
แม่อยู่โรงพยาบาล
เป็นหนึ่งอย่างที่ไม่สามารถออกไปจากชีวิตเราได้คือเช้านี้แม่ทำอะไรไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะถ่ายให้ทุกคนดู
ใช่หากทุกคนกำลังถามว่าแม่อยู่ห้องอะไรเราต้องการไปเล่นหวย แน่นอนแน่นอน นี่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  ห้องนี้อ่าแคปแคป แคป อุ้ย ทำไมมืดจังอ่ะ เฮ้ย หมุกหมุก เร็วๆอ่ะตื่นได้แล้วกินข้าวเช้านี้แม่เป็นอะไร
ไม่สบายค่ะ
เป็นอะไรหมอบอกเป็นอะไร
ปวดหัวยังหาสาเหตุไม่เจอเลย
จริงเหรอปวดหัวกับหมาเปล่า
ไม่มา
น่าจะสาเหตุจากกล้วยหอมแล้วคุณป่ะ กูจะบอกอะไรให้ป่ะมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าบิวเตรียมไว้จะให้หมาด้วยแหละ ไอ้บอ มามีสิ่งหนึ่งที่บิวจะให้หมาตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วแต่บิวไม่คิดว่าบิวจะต้องให้หมาที่นี่
อะไรอ่ะ
มาหลับตาก่อน หลับตา
ไม่พ้นอะไรหรอกแม่มันทำอาชีพอะไร
เสือกมาก
หลับตาก่อนห้ามลืม ห้ามลืม
ทัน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 อ้าวลืมตาเลย
เอ้ยเจลลี่เหรอ
ไม่
คือน้องที่ออฟฟิศอะทำไว้ให้เอาไปมอบให้ม้า
แต่บิวไม่คิดว่าจะเอามาให้ม้าวันนี้บิวทำไว้ตั้งนานแล้วรู้ป่ะ
ไว้ให้สุขภาพไงแม่
ใช่
สวยมากเลย
เออ
แม่แลบลิ้นด้วย
แม่แลบลิ้นอย่างเงี้ย หายไว้นะคะ
แม่ก็บ้าอยู่เนาะ
เดี๋ยวโทษนะมึงซื้ออะไรมา
ปีกไก่นะ
แล้วมันกินได้ไหมปีกอย่างเงี้ยทำไมอ่ะมันเป็นปีกเล็กอ่ะมันมีแต่กระดูกเนี่ย
แท้ไง เอามือก่อน
อ่ะงั้นโบกินของงั้นโบกินของพี่ดินไป
พี่ดินซื้ออันนี้โบงดิ
ใจใจบอกซื้อ
มันกินยังไง
กูเคยเห็นมึงแท้อะครับ
เออว่ะ
เช้านี้แม่อยู่โรงพยาบาล
ตื่นตื่นตื่นแต่ไม่ได้เป็นอะไร
ตืดตืดตืดโอ้
แม่เราอย่าคิดว่าเราปวดถ้าเราคิดว่าเราปวดเราก็ไม่หายทันทีอย่างเงี้ย
ตอนนี้มันจะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าแม่สแกนสมองขั้นสุดมาเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว
เมื่อวานงงว่าทำไมแม่ถึงได้สแกนสมองหลายๆรอบเขาบอกว่าสแกนทุกวันก็ได้ คนละสองหมื่นสองหมื่นแล้วแต่หมอจะสั่ง ทำดีกับหมอนะ
สแกนแล้วเจออะไรปะ
เลิกกินบอนดี้ก่อนสแกนแล้วไม่เจออะไรเงี้ยมันหลบไง มันหลบโรคอะตรวจแล้วสมองแข็งแรงดีแต่ปวดหัวหมอถามว่าเครียดไหมเขาบอกไม่เครียดแม่โกหกหมอปะเนี่ยถ้าเครียดก็บอก
มาแล้วหมออ่านวินิจฉัยว่าเป็นอะไรอะ อกหักปะ
เชเออว่ะมีอยู่สาเหตุ
ใช่อกหัก
มึงเคยขี้มูกก่อน
ไม่ได้ขี้มูกมันเป็นไอ้นี่แตกแตก
ตรงข้างข้างนี้
แค่นี้
โอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งกินข้าวไม่ลง
กูก็กินไม่ลงกูเลยมึงแพ้ไง
ให้เขามาเจาะก่อนไหมอะมันจะกินข้าวมันจะไม่ไหว
ดูกูให้ดูว่าหายยัง
ตอนนี้เวียนหัวมากเลย
You love me and I
ไม่มากินดิเดี๋ยวนี้มากิน เนี่ยแบ่งกันแบ่งได้เนี่ยข้าว
สูตรถ้าเขาบอกให้เข้ามาเธอก็เข้ามาอย่าลีลา คานเข้ามาด้วยสู่
โอ้โห เอาแล้ว
เข้ากันจริง
นี่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสู่
คุณวันคือสี่ร้อยแปด
หน้ามันอะ
หน้าเหมือนตูดอะตูดไอ้แรคคูนเห็นปะที่มันขยายได้หดได้อะ
จนมันมาใช้กับม้ามางงอ่ะ
ใช้หมดทุกคน
คือมาพูดพูดผิดแบบเอาแล้ว
ม้า
หน้าอย่างงี้ป่ะหน้าอย่างงี้ป่ะ
เอองอนแล้วแบบไม่พูดไม่คุยด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โกรธอ่ะก็มามาพูดว่าอะไรวะ
เมื่อวานอ่ะเอออยู่ดีๆคุยในสายแจ้มาบอกมันกวนตีน
ใครด่าเรากวนตีนเราก็ต้องโกรธว่าเราไม่ได้กวนตีนเขาเรา
หลายรอบคนเนี้ย
มัน อยู่ข้างใครอ่ะ
ข้างมึง
เออเพราะว่าเขาว่าเราอย่างเงี้ยมันไม่สมควรนะแม่นะถึงแม่จะอยู่
แม่อยู่โรงพยาบาลเป็นหน่อยเดี๋ยวออก
แม่อยู่เตียงผู้ป่วยเราต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลที่มันเกิดขึ้น
มึงกินเถอะอ่ะเอาง่ายๆนะวันนี้ เราไปกินข้าวเช้ากันที่โรงพยาบาลนะมื้อเช้าของบิวก็คือไข่เจียวนะทุกคนกินกับกะปิส่วนอันนี้ของบิวเหมือนกันแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสุธีอยู่ก็คือ
ถ่ายถ่ายให้ทุกคนดูหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่คือข้าวไข่เจียวของแจ้
ใช่ข้าวไข่เจียว
ข้าวเหนียวปิ้ง
ไม่คุยด้วย
อันอันนี้ของพี่นี่
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ไม่โบโกแจ้
อันนี้หอมมาก
ใช่แล้วนี่เย็นตาโฟของโบ
ไม่ค่ะของโบคืนนี้ค่ะโบงงไอ้เพื่อนๆดูกินยังไงคะ
เอ้า
เคยเห็น
มันเป็นเปกที่กินเปกอะไรวะมันเป็นปีกมันเป็นปีกที่กินได้ที่ไหนนะแต่โบงอนแจ้อยู่ถ้าแจ้ไม่งอดีๆโบไม่คุยด้วย มึงเป็นเฮีย
คือทุกคนไม่รู้เป็นปะเป็นปะ
แต่แจ้รู้สึกแล้วตัวเองพอโตมารู้และสังเกตตัวเองแล้วเป็นคนชอบ
และโตมาสามสิบแล้ว
เจ๊สมมติว่าไปร้านอาหารกินกับพี่นินสองคนได้หรือไปกินกับใครแบบเพื่อนอะไรเงี้ย
แจ้สั่งขั้นต่ำสี่อย่าง
เหมือนกันแหละโบไปกับสุธีเวลากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะขั้นต่ำสามจาน
และกินอย่างละนิด
เอาแต่ว่ากินหมด
หมดสี่เลยเหรอ
ช่วยกันกิน
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เล็กติดอ่ะ
อุ้ย
เนี่ย
ความรักของเราหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นพี่มันนะ
อี กูก็กินไม่ลงกูเลยมึงแพ้ไง
ให้เขามาเจาะก่อนไหมมันจะกินข้าวมันจะ
กินไหมโบ
กินโบจะชอบอันนั้นที่สุด
คือมันไม่กินเพราะมันอยากจะกินของพี่
เฮ้ยทำไมเผือกทอดเป็นอย่างเงี้ยน่ากลัว
หลังจากที่วันนั้นเราคุยกันกับทุกคนเรื่องของการทำประกันชีวิตนะทุกคนเนี่ยเห็นปะวันหนึ่งชีวิต คนเราไม่แน่นอนนะอยู่ดีเข้ามาอยู่โรงพยาบาลเมื่อวานเรื่องเกิดจากเมื่อเช้าอ่ะ
ตรวจอะไรก็ไม่เจอ
ประมาณสิบโมงเช้าเมื่อวาน
กำลังจะขับรถไปหัวหินรายงานกับธนินแม่บอกไปส่งโรงพยาบาลหน่อยไม่ไหวแล้วปวดหัวบิวก็เลยขับรถพาแม่มาโรงพยาบาลแล้วบิวก็ต้องรีบไปหัวหินแล้วก็ให้เฮียมารับ
พอเฮียมารับไปกินข้าวเสร็จปุ๊บ
ก็ให้เฮียมาส่งที่โรงพยาบาลอีกรอบ
ตอนมาส่งอีกทีตอนเย็นเพราะว่า
แล้วโบก็มานอนเฝ้า
ใช่
พวกเราทำงานกันเป็นทีมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอะไร
อาการเป็นไงแม่
เพราะว่ามันยังทำให้หายมันยัง
มันยังทำให้หายเข้าใจปะ
ไม่บอกเขาแล้วสารโรคไอ้นี่ได้เลยปะพูดผิดอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่โรคค่ะอันนั้นเป็นนิสัย
เขาบอกว่าถ้าตรวจไม่เจออาจจะต้องเจาะไอ้มันอาจจะปวดที่ปลายประสาทจะต้องเจาะ
มึงว่ารอฟังหมอไหมบอกเลยว่าชอบตลาดเช้านี้มากเลยของกินอย่างเยอะอ่ะ
จะซื้อมาแค่นี้นะ
แต่ซื้อมาแค่นี้มันมีแค่มันเปิดแค่นี้ ของกินเยอะแต่
แล้วมึงบอกคือคนเยอะ
มันมีเล้งแซบด้วยก็แบบ
ไม่ซื้อมา
ใครจะมากินเล้งแซบตอนเช้า นี่ไปซื้อข้าว ฮันนี่เนส
ซื้ออะไรมา
มึงเป็นปะเวลาที่คนอื่นซื้อของกินมามันจะน่ากินกว่าของเรา
ใช่กูก็เล็งอยู่
ทำไมของธนินซื้อมาน่ากินกว่าของเราอีกวะอุ้ยขนมขนมจีบกุ้งขนมจีบ
เจ๊ขนมจีบให้ขนมจีบกันเลย
เคยกินไอ้นี่ป่ะขนมจีบทอดอ่ะโคตรอร่อยเลยขนมจีบทอดอ่ะ
ทุกอย่างเอามาทอดอร่อยหมด
ไม่ลองเอาติ่มซำนี่ทำติ่มซำทอดอ่ะ
แต่ต้องขนมจีบไอ้แบบที่มันเป็นรถเข็นแล้วที่มันมีพริกแล้วมันมีซอสแล้วมันคลุกๆอ่ะ
แล้วเราทำเป็นเข่งๆอะถ่ายเช้านี้ไหมอ่ะใครอยากให้ทำซีรีส์ขนมจีบ
ขนมเปาซาลาเปาทอดโคตรอร่อยอ้าวแล้วจบพี่ได้ไปอเมริกาปะ
ไปได้วีซ่า
ได้วีซ่าสิบปีค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปได้ว่าทำไมถึงได้สิบปี
เขาพูดอะไรบ้างอ่ะ
ก็ถามว่าไปทำอะไรไปเที่ยว
What are you doing เหรอ
Why are you going
อยากรู้อีกอ่ะมีคำศัพท์ยากๆไหม
Did you get paid for this
Did you get paid Woman
เพศเพศแบบ P A I D อ่ะ
P A I D อ๋อ
เขาถามเขาถามว่าเรา
เอ๊ะเขาจะ
เขาเขาจ่ายตังค์ให้เราหรือเปล่าหมายถึงว่าไปกับแบรนด์อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเห็นในพวกซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะติดเพศอ่ะ
get paid มันแปลว่าเราเป็นเราเป็นเราเป็นคนได้รับเงิน
แต่เพศที่เขาแปะแดงๆอ่ะคือแบบจ่ายตังค์แล้วมึงไปกูอ่านสมมติธนินเป็น
เออ
ธนินเป็นคนสัมภาษณ์
เมื่อเวลาเข้าไปตมหรืออะไรเงี้ยไม่เห็นจะมีคำศัพท์ยากๆเลยนะ
มึงไปต่อกับกูดิปะ
Why are you traveling to the U S?
Um, because um I'm going to U S A because um I want to travel.
มึงแค่ตอบว่า for travel
For travel ตอบยาวๆเขาจะได้งง
Where are you planning to go?
Um
Yes. New York.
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 And
And
um
Cambodia.
L A L A
Cambodia ไปทำไม Cambodia
ไปทำไม
อ๋อโอเค
กูว่าเขาน่าจะไล่มึงกลับบ้านตั้งแต่ตอนนี้
Are Are you traveling alone?
No.
Together with my
เขาไม่ได้เขาไปเขาเขาไปเขาด้วยกัน
sister.
คู่ไปด้วยกัน
เวลาไปขอวีซ่าเขาให้เข้าไปสัมภาษณ์
ได้
ไปด้วยกันไปได้
จริงเหรอเอาดีดิ
แต่ต้องจองตั๋วจอง
ออกไปด้วยกันดิ
ไม่แล้วหมดสิทธิ์แล้วถ้าสมมติได้ไปอเมริกาอยากไปเมืองไหน
อยากไป阿拉斯ก้า
阿拉斯ก้ามาลามิว
หมานั่นหมาค่ะ
บัว
ไม่เคยไปจะรู้ได้ไงว่ามีรัฐอะไรบ้าง
มีรัฐอะไรบ้าง
ไม่รู้ไงก็พูดอยู่
ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนีย
ไปซานฟรานซิสโกไปถ่ายกับสะพาน
เอางี้ถ้าเราคิดถึงอเมริกา
สะพานแดง
คิดถึงอะไร
กับไอ้ที่ถือเนี่ย
อ๋อเทพีเสมึงเรียกเขาอะไรนะ
ไอ้ที่ถือ
เขาคือเทพีเสรีภาพ
กับไอ้ที่ถือเนี่ยไอ้ที่ถือเนี่ย
ฉันคือเทพีเสรีภาพ
แต่ว่าส่วนใหญ่
ไม่ไหวแล้วขอ
ไปไหนเออไม่น่าอยู่
ไม่ได้จริงๆอันเนี้ยไม่
แล้วแต่
เอากูตดนะไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ
เรื่องในโอกาสอันดีโบไม่อยู่สุธีอยู่เพราะฉะนั้นจะถามสุธีเลยว่า
โดน
อยากไปเที่ยวไหนกับโบ
ที่สุดที่สุด
เฮ้ยแปลว่าเนี่ย plan ก็เอ้ยต่อไปเนี่ยไปเที่ยว
บอกไปดีนะ
อยากไปไหนที่สุด
ตอนนี้อ่ะยังไม่มีครับผม
อ่าไม่มี
เขาทำงานเขาเป็นวัยรุ่นสร้าง
โบสุธีบอกไม่มี สุธีบอกไม่มีไปไหนช่วงนี้ทำงานก่อนไม่ไปเที่ยว
เขาแค่พูดเขาว่าไม่มีเราในปั่น โอ้ยคำถามต่อไปคืออยากไปกินอะไรกับโบที่สุด
มาล่าครับ
เมื่อวานเพิ่งกินปะ
เมื่อวานเพิ่งกินนะแต่มันไม่อร่อย
อ๋อ
มันยังไม่สุด
แล้วหม่าล่าร้านที่อร่อยที่สุดสำหรับสุธีคือร้านไหน
จี เค
เออเหมือนกันกินด้วยกันได้
อร่อยจริง
ถามว่าอยากไปเที่ยวไหนอยากกินอะไรแล้วแล้วก็อยากให้โบ เปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุด
เชฟ
เจ๊พูดได้ไหม
ขี้งอน
ไม่ดูหรอก
ไม่เห็นหรอก
นิดนึงนะ
งอนตลอดเลย
เล็กๆน้อยๆฮะ
เช่นเช่นสมมติเห็นอะไรบ้าง
มาแล้วครับมา
ไม่มาตัวเบาหวานค่ะตัวเบาหวาน เหนื่อยไหมช่วงนี้
เหนื่อย
ไม่ต้องทะเลาะกันนะชูการูน
ชูการูนคืออะไร
อุ้ยไม่รู้จักเหรอเหมียวเหมียว
มึงต้องให้ original ทำ
ใครวะ
นี่ไงมาเลยมาเลย
ชูการูนคืออะไรวะ
รอยยิ้มนี้คือของเธอนะชูการูนเหมียวเหมียว
เออไม่เคยดูเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะ
ให้ธนินทำก่อนแล้วดูว่าเหมือนไหมอ่ะเช่นมึงไม่สุดอ่ะโบช่วงนี้อ่ะโบต้องแสดงว่าโบเหนื่อยดิ
โบวันนี้โบเหนื่อยไหม ขอให้รอยยิ้มนี้เป็นกำลังใจให้โบนะเหมียวเหมียว
ดูค่ะ น่ารักอ่ะ
น่ารักไว้ก่อนน่ารัก
เออน่ารักดูค่ะดูค่ะ
น่ารักไว้ก่อนน่ารักไว้ก่อน
ก็พี่ดินทำจะอ้วกอ่ะ
ชูการูนโมเอะโมเอะด้วยดิคืออะไรวะ
ชูก้าชูก้ารูนหัวใจเธอฉันขอได้ไหม ไปนอนได้แล้วนะมีความสุขมากเลยอืมโอเค
ไม่เขาทำก็อาจจะน่ารักไง
ไม่เขาน่ารักมากนะ
แต่พี่ธนินทำระโบ
ส่งพลัง
พี่นินทำระโบจักรจีไงรู้จักกันอ่ะ
ไม่ ชอบคนนี้มากเขาชื่ออะไรนะพิงบอยเขาเหมือนเป็นพลังบวกให้ TikToker เดี๋ยวติด
เขาเอาคำพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
เขามี story
เหมียวเหมียวคือหูแมวน่ารักแล้ว
ไม่แล้วเขาพูดอ่ะคือมันไม่ใช่ภาษาเขาว่าขอให้แบบอย่างนี้อย่างนี้
แต่เขาว่าเอาไปกันเหมียวเหมียวอะชูก้าชูก้าชูก้ากรูน
ไม่แต่พอเจ๊เห็นอันเนี้ยเจ๊รู้สึกว่าอะไรปะบางทีเราเจอเรื่องเครียดๆมาแล้วเราเห็นอย่างเงี้ยแบบบางทีดูอะไรอย่างเงี้ยผ่อนคลายมากนะรู้สึกก็แบบรู้สึกก็แบบเหมือนมีคนแบบ
อ่ะเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนนอนไม่หลับ
แล้วมีเวอร์ชั่นถ้าโบนอนไม่หลับด้วยอ่ะก่อนนอน good night มา good night อ่ะมา good night
ก๊อฟก๊อฟสวัสดีครับพอจะมีเวลาว่างแววเราในอย่างนี้สักแป๊บหนึ่งไหมนะ วันนี้เป็นไงบ้างครับได้ทำสิ่งที่ชอบหรือเปล่าถ้าไม่ได้ทำแล้วก็ไม่เป็นไรเลยในวันพรุ่งนี้น่ะยังมีโอกาสให้เธอได้ลองทำอยู่เสมอนะแต่ถ้าเธอลองทำอยู่แล้วก็ค่อยๆทำไปอย่างเรื่อยๆช้าๆนะแค่เธอได้ลองทำมันน่ะและมีความสุขกับมันแค่นั้นก็โอเคแล้ว ขอให้เธอมีความสุขมากๆนะโอมเพียงและก๊อกก๊อกเลยฉันคนนี้น่ะเป็นใจให้เธออยู่นะสู้ๆเว้ยเว้ยบีบเลยนะไปตกเลยและชูก้าชูก้า
เขาคิดได้ไงวะ
เจ้าของเธอน่ะ
คืออะไรอ่ะ
ได้ไหมแลกกับรอยยิ้มของฉันก็ได้มีความสุขมากๆนะโอมเพียงเลยบ๊ายบาย
มามาเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเราได้รับแขกรับเชิญนะคะพิเศษของเราโอ้เพียงขอให้มาหายไวๆโมเอ็มโมเอไฟโตอาการตอนนี้เป็นไงบ้างคะอัปเดต
มึนหัวมากปวดหัวมากเดี๋ยวเขาเอายามาฉีดให้กินข้าว
ชูก้าชูก้ารูน
เอาแล้วเอาแล้วนี่มึงซึมซับง่ายเหมือนกันนะสุธีเอารอยยิ้มของฉันไปโมเอโมเอชูการูน
แลกกับห้าร้อยปุ้งปิ้วปรีไปจีปุ้ง
โอเคก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อคืนแม่ไม่ได้เจออะไรนะคะ
แต่บัวฝัน
ฝันว่าโบโบหลอนมากโบฝันว่าโบถามมาม่าว่ามาม่าเจออะไรไหมมาม่าบอกว่าเจอ
แล้วเจออะไร
ก็หมาเคยบอกว่าหมาเจอแล้วภาพมันก็ตัด
อ๋อเคยฝันว่าตกเหวอะ
โอ้ย
กลัวความสูงนี่เป็นกรรมพันธุ์ปะ กูกลัวความสูง
มาก็กลัว
คือรู้ป่าวว่าเจ๊ค้นพบตัวเองที่สิงคโปร์ว่ากลัวเว้ยรู้ป่าวว่ามืออ่ะมันจะไม่มีแรงเท้าไม่มีแรงเลยเว้ยแล้วใจสั่นก้าวขาไม่ออกอ่ะเนี่ยคืออาการกลัวความสูง แล้ววันก่อนมีคนอะไรวะถ่ายรูปแมวลงใน Facebook
แล้วเขาเอาเอาเหมือนเอานิ้วหรือเอาอะไรทักอย่างไม่รู้ไปจิ้มตัวแมวแล้วแบบเหมือนขนมันเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วตัวมันมีแต่รูอะ
กูแบบกูเป็นโรคกลัวรูอะ
กลัวรูกูกลัว
ทิ้งเลยอะ
กลัวรูก็ไม่กลัวเลยเหมือนกันนะ
ไม่ด้วยเลยเหรอ
เป็นโรคกลัวรูเหมือนกันเพราะว่าตอนเรียนอ่ะเคยเปิดเห็นอันนึงอ่ะอยู่ดีมันก็ขึ้นมาเป็นลูกตาแล้วมีรูหมดเลยอะ
กลัวเลยฮะ
แล้วกูก็เลยแบบ
กลัวรูอาการมันเป็นไงกลัวรู
ไม่กูไม่ได้กลัวตอนแรกกูแค่สงสัยว่าแบบมันคืออะไรวะแล้วเพื่อนก็เลย
มันคือเหมือนไอ้นั่นไงไอ้ดอกบัวแล้วที่มันมีเม็ด
เออ
เม็ดเม็ดแบบนั้น
แล้วเพื่อนก็เลย search ให้รูเพื่อน search คำว่ารูโอ้โหมึงเอ้ยกูแบบกูปัดทิ้งแบบ
จริงๆก็คล้ายๆเสื้อโบอยู่นะ
อันนี้มันอันนี้มันลิง
รู
พอแฟง
รูเยิบไงเขาจะพูดว่ารูเยิบ
กูไม่เล่นน่ะ
รูเยิบ
ถ้ารูแล้ว love มาอย่างเงี้ยโบก็โอเคนะ
มันรูกับราคาไว้อย่างนี้
สูไม่มีความโรแมนติก
ดูทีกลัวอะไรแปลกๆไหม
ตุ๊กแก
แปลกตรงไหนมึงอ่ะมึงพูดเลย
มีใครในที่นี้ไม่กลัวตุ๊กแกบ้างโอเคจบให้มันผ่านไปอ่ะแล้วแม่กลัวอะไรแปลกๆป่ะ
ค่ะ
ขอสั
พอกันนะสองคนเนี้ย
มีคน
ไม่กลัวจะขาด
มีคนชมว่าแม่จับนกจับงูจับแบบอะไรเก่งมากแม่มีวิธีการจับไง
ค่อยๆหลอกล่อเขาอย่าให้อยู่เฉยนะอย่าไปไหนนะ
โมเอโมเอบีมชูการูนแม่พูดดิชูการชูการูนนี่
จูก้าจูก้าลูน
อยากรู้ว่าชีวิตมากลัวอะไรบ้างกลัวผีไหม
โอ้โห
กลัวไม่เรากลัวอะไรอีกกลัวอะไรแปลกๆปะ
กลัวไม่มีเงินใช้
เมื่อคืนนั่งนั่งดูนี่คลิปถ่ายแต่งหน้ากับบีบีใช่ไหมก็นั่งขำเด้งตัวไหนได้ปะบอกบีบีเรามาแข่งแต่งหน้ากันถ้าใครชนะ
ต้องเอาสมบัติของอีกฝ่ายหนึ่งมาให้ ถ้าถ้าโกบิวชนะบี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 ต้องไปเอาสมบัติของ
บีก็จะพูดว่า
ทำไมอ่ะทำไมต้องเอาสมบัติอ่ะ
ให้เพื่อนๆโหวตด้วยนะว่าใครชนะถ้าใครชนะได้สมบัติ
สมบัติอะไรอ่ะ
สมบัติจากโกบิวถ้าโกบิวชนะบีบีต้องเอาสมบัติพ่อบีบีมาให้โกให้หมดโอเคป่ะ
สมบัติคืออะไรอ่ะ
เบบีน่ารักมากนะเมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
พอรู้ว่ามาไม่สบายแล้วตามติดเลยแบบ
ไม่มีขับรถมาส่งอาม่า
ไม่ยอมห่างเลยแล้วจูงมือจูงมือตลอดแล้วก็เขาให้หมอบอกว่าอาม่าเข้าไปนอนในห้องเขาบอกขอบีบีเข้าไปเฝ้าอาม่าได้ไหมคะบีบีเป็นห่วงอาม่าค่ะเขาพูดกับพยาบาล
คือบีบีมันเป็นเด็กที่นิสัย
มาเพิ่งรู้นะว่ามันน่ารักขนาดนี้
จริงๆถ้าแบบว่ามีลูกอย่างนิสัยแบบนี้นะน่ารัก
บีบีจับแล้วก็นั่งข้างๆอาม่าไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณหมอมาแล้วก็รักษามามาหายมากลับ
นี่คือเด็กสี่ขวบ
คือพูดจนจนแบบมันมีกำลังใจแบบเฮ้ยบีบีได้ขนาดนี้เลยเหรอลูกพอเมื่อวานมาโรงพยาบาลรอบสองเขาก็มาส่งเกาะเตียงตลอดเลยเกาะแบบโอ้โหห่วงมากเลย
แม่สังเกตป่ะว่าถ้าเป็นลูกเป็นหลานจะรักอาม่าอากงมาก
ใช่
เพราะอาม่าอากง
โบติดอาม่ามากเลยอาม่า
อาม่าชื่ออะไร
ชุงเฮงแซ่เอียะ
แซ่ปี
อันนั้นปาจัวแซ่ปึง
โอ๊ยรู้ป่ะเฮียกูแบบเสียใจมากทุกวันที่มีพี่กับมันมันชอบมันชอบกรอกข้อมูลมั่วๆให้อ่ะแม่งบอกว่าอะไรว่าบิวรู้ป่ะอากงเราตระกูลหยาง
โทษนะ
อาม่าตระกูลหยาง
ไม่ต้องไปเกลียดมันหรอกมึงก็เป็นค่ะ
ไม่
ตอนเด็กๆกันบอกว่าอะไรมึงกินพริกกินพริกกับลดความอ้วนกูนั่งกินพริกกับแอปเปิ้ลเอง
อ่ะพริกลดความอ้วนจริงไหม
มันหลอกโบตอนเด็กๆคือตอนเด็กประมาณอายุประมาณปสามปสองอ่ะ
มันชอบมึงก็ชอบกรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้บิวมันชอบมันชอบให้บิวทำอะไรแปลกๆ
เออเห็นว่าไม่เกลียด
เช่นเช่น
อ้าวกาวติดมือ
นี่
ไม่ใช่
ใช่
มันเป็น
เหมือนพี่มึงอ่ะ
มันเป็นคนที่ตกปลาอยู่แล้วเราไปทำหัก
แล้วให้โบเอามือจับไปให้หน่อยเดี๋ยวจะเอาไปเอากาวตาช้างมามาติด
แล้วพอหยอดลงไปปุ๊บมันซึมใส่ไม้มันเลยติดมือมันแม่งร้องไห้ไปฟ้องแม่กูโดน
ไม่ไม่
แล้วมึงว่ากูผิดเหรอกาวมันติดมือกูไม่ร้องไห้เหรอเด็ก
กูบอกว่าเงียบเดี๋ยวบอกให้
ไม่บิวบอกว่าอย่าร้องมึงอย่าร้องเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวใครได้ยิน
มาทั้งบ้านแม่งเด็ก
ไม่ให้น้องร้องอ่ะช่วยๆค่อยๆแกะ
ไม่เอาตระกูลหยางก่อนเคยได้ยินป่ะขุนศึกตระกูลหยางอ่ะ
มันเป็นเหมือนพี่มัน
มันบอกว่า
เราอ่ะมันเป็นสายนี่ดูเคยดูขุนศึกตระกูลหยางมาเราคือสืบทอดมาจากตระกูลหยางนะเว้ย
แม่งเป็นเรื่องเป็นราว
ไปดูไงไปดู อิน
ไอ้ควาย
แล้วมีอีกอย่างนึงเฮียมันชอบทำอะไรแปลกๆว่าตอนเด็กๆอ่ะชอบให้กูกินอะไรแปลกๆเหมือนกัน
มึงก็เหมือนกันแหละ
ชอบหลอกกูมึงรู้ป่ะตอนเด็กๆอ่ะมีเพื่อนผู้ชายเยอะใช่ป่ะเฮียแม่งเอาแต่เด็กเลยเรื่องเงินน่ะการพนันน่ะมาเลยรู้ป่ะมันทำยังไงตอนเด็กๆมันจะมีเครื่องไอ้เนี่ยของเล่นอ่ะร้านหน้าปากซอยอ่ะแล้วมันจะแบบเหมือนเด้งเป็นเลขได้ค่ะแม่งมาเลยเปิด
เปิดให้เสียงทายชั่วโมงละชั่วโมงละครั้งจะซื้อเลขอะไร
หนึ่งถึงสิบเล่นไพ่ยูกิก็ไม้ไอติม
จำได้เลยไม้สีน้ำเงินเฮียมันทำให้เอาปากกามาเขียนนะไม้สีน้ำเงินเป่ากันแล้วก็กินไม้ติมอ่ะ
โบไม่ทันเล่นกับพวกนี้โบทันเล่นแต่ไอ้แม็กไอ้แมนไอ้แม็กไอ้แมนดูอยู่มาคอมเมนต์เนี่ยอยากเห็นนะโตขึ้นเป็นไงวะโบสนิทมากเลยนะเว้ยตอนเด็กๆอ่ะมันยังอยู่ปะวะ
มันก็อยู่เหมือนเรานี่แหละ
ถ้าถ้าแม็กกับแมนมานะรหัสลับคือต้องบอกว่าหนูหนูอ่ะมีกี่ตัวไม่งั้นแม็กกับแมนปลอม
กูยังจำไม่ได้เลย
เขาเคยมีคนที่ชื่อแม็กกับแมนปลอมตัวมันทัก ดี เอ็ม มา
จริงเหรอ
ก็ตอนนั้นจำได้ปะเราแม็กเองแล้วเขาบอกปั่นอ่ะ
ไม่อันนั้นเอ็มค่ะ
อันนั้นไอเอ็ม
เอ็ม
อันนั้นคือคนที่จีบ
เอ็มไม่ได้จีบไม่ได้จีบอันนั้นต่อยกันตอนเด็ก
ที่ด่าอ้วนดำเหรอ
ด่ากุยขาโตนุกอ่ะด่ากูอะ
โคตรเกลียดการบูลลี่ตอนเด็กเลยมันทำให้เราไม่มั่นใจ
ไม่อยากไปโรงเรียนเลย
เออ
ขาโตนก
แล้วยิ่งมาโดนตัดผมนี่เออมากเลยอะตัดทำไมทุกคนก็อยากจะสวยในทุกช่วงเวลานั่นแหละ
ใช่
เหมือนตอนนี้
ไม่บิวมาถามอะไรเรื่องไอ้ที่มาดู TikTok อะไอ้พวกจานว่อนๆคืออะไร
จานบิน
มันมีจริงหรือเปล่า
ยู เอฟ โอ
จานว่อนๆคืออะไร
เห็นมันว่อนลง
มารู้ป่าวว่าเขาจะยังไงกูว่ามี
แต่เจ๊ยังไม่ออกคือจริงๆต้องต้องอ่านข่าวที่มันเป็นทางการนิดนึงเพราะว่าบางทีมันแบบเหมือนมีคนทำด้วยเออ
เออ
แต่ไอ้ภาพนั้นที่ทางการตุรกีเปิดเผยนะเรื่องจริง
เป็นยังไงอะ
ที่มนุษย์ต่างดาวสองคนที่ยานวิ่งเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ ยู เอฟ โอ จะมาเยือนโลกจริงๆเขาก็มานานแล้วแหละ
ไม่แสดงว่า
อยากไปนครสวรรค์
ไม่แสดงว่า ยู เอฟ โอ มันเคยมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วจริงๆนะเพราะว่ามันบันทึกในฝาถ้ำ
นี่ดูย่างคิดว่า
เจอ ยู เอฟ โอ
ของจริงนะครับ พญานาค
อันนี้นี่
กระดูกพญานาคเขาขุดเจอจากดินของพม่าไม่ใช่ของไทย
อันนี้เดี๋ยวมัด
ดูดิใช่จนเป็นหินหมดแล้วอะ เนี่ย นี่ดูหัวกะโหลกที่เขาขุดดู
ของจริงเหรอวะ
เอาดูสิของจริงมั้ยล่ะ เนี่ยดูคือเป็นพันปีจนเป็นหินหมดแล้วอะ ดูดิมีเขี้ยวด้วยตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
ไม่แต่อันเนี้ยเป็นคนได้นะ
ว่าของจริงหรือเปล่าแต่แต่ไกด์ก็บอกของจริงอะเขาบอกเขาเพิ่งขุดเจอเนี่ยดูดิสามหัวเงี้ย
มันเป็นไปได้ยังไงวะสามหัว
ไก่ที่หางยาวที่สุดในโลก
ไหน
เนี่ยหางยาวมาก อ่ะโอเคขอให้แม่หายไวๆนะไปก่อนแล้วลูกๆต้องไปทำงานแล้วโบต้องไปไหน
โบก็ต้องไปตรวจสุขภาพ
บิวก็ต้องไปทำฟันเดี๋ยวไปก่อนแล้วทุกคนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะสุขภาพดีเป็นลาภประเสริฐค่ะแล้ววันนี้ไปก่อนแล้วทุกคน
บายค่ะบาย